อ๋อโหสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่มีเกียรติและที่เกียรติทุกท่านด้วยนะจ๊ะ มาวันนี้มาเจอกับเกม The Ghost Train ผี รถไฟ <laughs> ผีรถไฟ เป็นยังไงไม่รู้ ไป ผีรถไฟนะจ๊ะ ผีรถไฟ เราชื่อเคนสุเกะ ทานากะอายุ 2 ปี ผู้ชาย เคนสุเกะก็น่าจะผู้ชายนะ น่าจะทำงานเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแปลไม่ออก นะฮะ เสียงดังมาก ว้าว เป็นหนุ่มออฟฟิศของญี่ปุ่น เห็นในคลิปมาว่าลำบากมากๆ มาดูกัน นี่เราเข้ามาแล้ว อันนี้บันไดเลื่อน อันนี้บันไดเลื่อนลง อันนี้โอ้ยเหี้ยเสียงอะไร อันนี้เขากลับบ้านดึกเหรอ รถไฟยังไม่หมดเหรอ โอเคงั้นกูดื้อ กูสวนทาง <laughs> กูสวนทางขึ้น อุ้ย ป้ายเขาแบบน่ารักอะตามสไตล์ญี่ปุ่นนะเนาะ แล้วขึ้นนี่ผมอยู่เฉยๆนะ แล้วมันไม่เลื่อนขึ้นให้ผมด้วยนะ มันเสียวอะเวลาหันกลับไปแล้วเจออะไรสักอย่างเนี่ย โอเค แปลกันเอาเองนะจ๊ะ Smoke break ทำไมมันต้องไปสูบบุหรี่ก่อนเหรอ ผม เดาๆเอาเลย ในขณะที่รอรถไฟ เอ๊ะ ทำไม <laughs> มีผมรอคนเดียววะ กลับบ้านดึกยี่ทุกวันนี้แย่เลยเนี่ยเหงาเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าชายคนนี้มีครอบครัวหรือเปล่า ไม่อาจทราบได้ทำงานงกๆไปสำหรับ อันนี้โฆษณาครีมทาผิว แป้งลงพื้นอะไรมั้ง ขอเข้าห้องน้ำจักหน่อยแน่ มืดเติบเลย โอเค โอ้ ห้องน้ำเลยนะ ฉี่ ไม่ฉี่กันกูขี้ อ๋อเข้าได้ห้องเดียวอีกไป yes ปวดขี้ก็ไม่บอก เรียบร้อยแล้วหรือยังวะ <laughs> นี่เนี่ยห้องน้ำญี่ปุ่นเนี่ย เขาเป็นแบบนี้กันหมดอะคือเขาหัน เขาต้องนั่งด้านไหนวะด้านนี้ดีเนาะ เสร็จแล้วก็กดครับ ญี่ปุ่นเขาไม่มีสายฉีดตูดจริงๆอ่ะ แต่ห้องน้ำแบบนี้ก็แปลกนะเป็นการดีไซน์ <laughs> ของบ้านเขาอ่ะ ประตูหาไม่เจอเว้ย โอเค เมื่อเราถ่ายหนักเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายเบาต่อ จะบ้าเหรอ มันต้องเรียบร้อยในนั้นสิ ล้างมือล้างมือ โอเค ล้างไม่ได้อีก นี่มีเงาด้วย อันนี้สวิตช์ไฟเปิดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้อ่ะช่างปิดประตูให้เรียบร้อย มารยาทดีรถไฟก็ยังไม่มานะจ๊ะ ห้องน้ำหญิงเข้าได้ไหม เข้าได้ เข้าได้กูเข้า มีใครเข้าอยู่ไหมจ๊ะ <laughs> ไปเหอะเหมือนคนโรคจิต แวบโอเค ตู้กดน้ำโอเค กินน้ำสักหน่อย จัดไป ประเทศแห่งเจ้าพ่อเครื่องกด <laughs> เมื่อกี้เรากดน้ำเรามีน้ำอันเนี้ยสีเหลืองออกมากินเรียบร้อย รถไฟก็ยังไม่มา นี่ไงน้ำที่เขาโฆษณาอยู่เนี่ย ทำไมต้องเอาสายคาด ตาด้วยวะ กระต่ายน้อยกลอยใจน่ารักกันนะจ๊ะ โอ้ยอะไรเนี่ย M100 เนี่ย โอ้โห บ่งบอกว่าคุณจะมีพลังในการทำงานเป็นนินจาเลยกู แต่งชุดสูทด้วยสูททำงาน แมวเงา นี่ตู้อ๋อนี่ไง smoking area ก็จักหน่อยแล้วกันเนาะเด็กๆห้ามทำตามนะจ๊ะสูบบุหรี่มันไม่ดีนะ แต่ประเทศญี่ปุ่นเขาค่อนข้างเครียดบุหรี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถคลายเครียดได้ แต่แนะนำอย่าไปทำตามเลยมีอย่างอื่นที่คลายเครียดได้อยู่ โอ้ห้องแม่งเล็กชิบหาย มึงเข้ามาสัก10 คนมึง <laughs> ดมควันกันเองตายห่าเลยนะ มีพัดลมดูดอากาศไหมอ่ะ พอยัง พอยัง พอเถอะ เสียสุขภาพ เป็นภาพไม่ดีต่อเยาวชน โอเคออกละ เรียบร้อย ปุ้นเสร็จมะเร็งเต็มปอด ไหนดูดิ รถไฟยังไม่มาเลย เดินรอต่อไปนะจ๊ะ ตัวอะไรวะโกริเอ้ยเสียงรถไฟมาแล้ว กรุณายืนอยู่หลังเส้นเหลืองนะคะรถไฟกำลังเทียบท่านะคะ แล้วในรถไฟทำไมเปิดแสงจ้าขนาดนั้นวะ ผมต้องเข้าตู้ไหนอะ นี่เหรอ แล้วผมไปเข้าตู้อื่นได้ไหม ประตูอื่นอะไปเข้าข้างหน้าดีกว่าวะ เฮ้ยเข้าแม่งตรงนี้แหละ ฮึบ โอเค ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ สำเร็จอะไรวะ แม่เจ้า เมื่อกี้ขึ้นกลางตู้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห แม่งบรรยากาศ รถไฟสะอาดมากอ่ะคุณนั่งนะ นี่รถไฟกำลังเคลื่อนที่ใช่ไหม ไม่ค่อย Now I have to get to my folder seat มันให้ไปทำอะไรอ่ะ กูอ่านภาษาอังกฤษออกก็ดีดิ แปลได้บางคำ ที่นั่งก็มีเยอะแยะนั่งตรงไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ นี่เขาบอกเลย เสียสละที่นั่งแก่ คนพิการ คนแก่ คนท้อง และคนที่มีเด็กน้อยมา เย้เขา ทำเป็นตัวการ์ตูนเกือบหมดเลยเนาะ ก็ประเทศญี่ปุ่นสักอย่าง ว้า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีโฆษณาเยอะแยะไปหมดเลย ว้าว น่ารัก มีโฆษณาเบียร์ด้วย สุดยอด แล้วคุณนั่งตรงนี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย มีคนนั่งอ่ะ มีผู้โดยสารน่ะ สวัสดีครับ เอ้ย ทำไมหน้าเศร้า <laughs> ตกใจหน้าซีดหน้าเขาซีดอ่ะ โอ้ย กูเปิดประตูไว้ก่อนเผื่อวิ่ง <laughs> กูโดดลงรถไฟได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ ผมนั่งเป็นเพื่อนได้ไหมครับ ทำไมเขามานั่งคนเดียววะ อุ้ยแล้วนี่ภาพวิญญาณนะนี่ โปสเตอร์ แล้วถือว่าเจ๊คนนี้เป็นวิญญาณวะ ผมไปนะ อย่ามองผมงั้นดิ งั้นขนลุกอ่ะเขามองงั้น <laughs> โอเคนั่งนั่งนั่ง โอเค เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรของมึงเฮ้ยเหี้ย แม่งแมงวันก่อนนะ <laughs> เชื่อเสือ Just pass by อะไรวะ เฮ้ยกูนั่งปุ๊บแมงวันก่อนหน้า ต้องไปคุยกับเจ๊เขาเหรอ เจ๊ครับเมื่อกี้แมงวันเกาะหน้าผมแมงวันเกาะหน้าเจ๊ไหมครับ ทำไมเจ๊ไม่มีดั้งเลยครับจมูกเจ๊แฟบไปเลยนะ <laughs> ไป ไป ไปกูปิดประตูก่อนเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ เสียงอะไรวะ อันนี้มันรถไฟใต้ดินโบ มันรถไฟใต้ดินสิเราลงมาข้างล่างเงี้ย บางทีการ์ตูนก็น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยเจ๊แกไม่ตามมาวะ ให้ฉันทำอะไรเนาะ อุ้ยมึงก็น่ากลัวมากเลยอีเวน ใครครับหน้า ลุง อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่แมงวันน่าจะเป็นจักจั่น นี่เสียงเนี่ยยิ้มมาเฉยอ้วน นี่จักจั่นที่เกาะหน้าเราเมื่อกี้เนี่ย มันให้ทำอะไรวะ ดูเขายิ้มอะ <laughs> ยิ้มชื่นมื่นเลยนะ แล้วไงวะ แล้วมันจะถึงตอนไหนอะโอ้จับเหรอ จับ เอาไปให้เอาไปให้อะ เนี่ยเหรอ อยู่มาใช้กูจับ <laughs> จับจิ้งหรีดเลย เขาเรียกจิ้งหรีดเนาะ ไหนอะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอ้เฮ้ยเหี้ย หนูวิ่งตามกูอีก ไม่มีละมั้งจิ้งหรีด ไม่เถอะ อุ้ยปลามีแขนมีขา เป็นประเทศที่ออกแบบได้แปลกอีกประเทศหนึ่งเลยนะเนี่ย แล้วไงอ่ะ เมื่อกี้ผม เจอจิ้งหรีดก่อนหน้าตรงตู้ที่ป้าแกนั่งใช่ไหม ป้า <laughs> เฮ้ยนี่ไงได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่ง วิ่งมาสักไกลเลย ยังอยู่ยังอยู่ เกมหาจิ้งหรีดหรือไงวะเนี่ย ฮะ ไม่รู้ละมีกี่ตัวละ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย ตกใจ อ่ะ พี่อ้วน เอาจิ้งหรีดไป อ่ะ เอาไปกินใช่ไหมเนี่ย ต้องหาจิ้งหรีดให้ครบแล้วถึงจะให้เดินอ่ะ หรืออะไร โอ้ยอ้วนเอ้ย จิ้งหรีด รถไฟผีจริงวะเนี่ย จิ้งหรีดจ้า ดีนะมันมีสัญ <laughs> ผมได้ยินเสียงเดินดีมันมีสัญลักษณ์ให้ ไม่งั้น หาจิ้งหรีดคงจะยาก ตู้นี้ไม่มีเหรอวะ จิ้งหรีดเป็นตัวเบลเลอร์ฝ่ามือหนึ่ง เป็นเกมหาจิ้งหรีดนะจ๊ะ ป้าเห็นจิ้งหรีดผมไหมไม่ใช่ของผมผมจะจับไปให้อ้วนนั่นแหละ กูเดินหาจิ้งหรีดด้วยเนี่ย ทั้งวันอะวันนี้กูเนี่ย เดินมาจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ย นี่ไง เนอ มันคือเกมจับจิ้งหรีด มีอีกไหม บ้าไม่ให้กูจับจิ้งหรีด ป้ากลัวจิ้งหรีดเปล่า ป้ากินจิ้งหรีดไหมครับ ว้าว จริงเอ้ยจิ้งหรีด จริงเอ้ยจิ้งหรีด เย้ย ป้ายโฆษณามันเปลี่ยนหรือเปล่าวะ ไอติมแครอท <laughs> กินเองเหอะ ไอติมแครอท หมดแล้วมั้ง ตัวสุดท้ายแหละ เสียงห่าอะไรตึกตักตึกตักวะ นี่ไงอีกตัวหนึ่งก้มไปเจอพอดี เดี๋ยวนะ มันบินอยู่แถวนี้หรือเปล่า เราแหวงยิบหายเสียงเลยตึงๆมันมีตู้ละตัวละมั้ง อ่ะ นาย ไอ้เงาเนี่ยเงาเหมือนจิ้งหรีดเลยวะ ครบยัง โอเค สบายใจเลยสิมึง ไม่ยอมเดินไปหาเอง โอ้โห นี่เดินมาถึงข้างหน้านี้เลยเหรอ คุณคนขับครับ Hey do you need everything Do I need anything Yes stop อยากจะลงไปหน้าแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่รู้ว่ะ Oh that's right อยากอ่านออกเหลือเกินว่ะ อ๋อ แม่งหน้าตาคนขายตั๋วก็ <laughs> มันเป็นผีแน่เลย มาอีกวันหนึ่งแล้วเว้ย อีกวันหนึ่ง เยี่ยม อีกวันหนึ่ง กูก็ลงทางสวนนี่แหละมา อีกวันหนึ่ง ไม่เข้าแล้วนะ ห้องน้ำไม่เข้าแล้วนะ กินน้ำ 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 เราต้องดริงก์สักหน่อย น้ำอะไรวะ มองไม่เห็น โอเค กลับบ้านดึกทุกวันจริงๆนะคนนี้ ก็ยังต้องไปปุ้นอีกเสมอเสมอ เป็นกงกรรมกงเกวียนใช่ไหมเนี่ย มึงเฟิร์สไปมึงเฟิร์สไปเต็มที่เลย พอยัง พอแล้วก็ไป ทุกอย่างมันเหมือนกับ เขาต้องทำอะไรเดิมๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะเนาะ มายังนี้รถไฟ มายัง กูซื้อแล้วอ่ะ แล้วไงว่า ลวดต้องไปเข้าห้องน้ำแบบเดิมๆเลย เอาให้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหรอ กูเปิดเล่นแล้ว เข้าห้องน้ำห้องน้ำ ก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิมเข้า วนลูปอยู่กับที่เดิมๆพนักงานญี่ปุ่นเนี่ย เพื่ออนาคตเนาะ อ้าว อ้าว อ๋อนึกว่าไม่ให้กูกด ไป แปลกๆนะ แล้วนี่คือ มาแล้วรถไฟ ไฟจ้ามาเชีย จอดไหนครับจอดไหนครับ ตู้อะไรข้างบนวะนะ โอเคเราเข้าตรงนี้แล้วกัน เหมือนเดิม เหมือนเดิม คราวนี้กูต้องมาหาจิ้งหรีดอีกไหมเนี่ย โอ้ เจอกันอีกแล้วป้า เรื่องโกหกใช่ไหมเนี่ย เขาอาจจะทำงานแล้วก็อย่างนี้ก็ได้เข้าไปคุยกับเธอ ป้า ผมไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว ทำไมป้ามีครึ่งหน้าวะ <laughs> อืม คุยจนเป็นญาติกันแล้วมั้งเนี่ย คุยละ ผมไปก่อนนะป้า ป้าแกไม่ได้ถืออะไรมาเลยนะ ทำงานจริงเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีคนนั่งอยู่ตรงนู้นอ่ะเฮ้ยแต่มัน อ๋อนั่ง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  นั่งที่เดิมเลย อะไรวะน่ะเด็ก คราวนี้อะไรอีกหาเด็กเหรอ เด็กถืออะไรวะน่ะของเล่นติ ตามหาพ่อเหรอ เฮ้ย อุ้ยเชี่ย หนูน้อยเขาจะเดินตามผมมาไหม ทำไมหน้าบี้อย่างนั้นล่ะหนู ที่นี่แม่งคนหน้าบี้กันหมดเลยไงวะ โอเค คนนี้หรือเปล่านะ โอ้โห น่ากลัวเว้ย Hey excuse me sorry what are you อะไรอ่ะ อุ้ย เดินตามมาก็ ไม่สุ่มไม่เสียงอะไร ตามมา ตามมาลูก เรามีตามหาพ่อเหรอ เฮ้ย หนูไม่ตกใจบ้างเลยเหรอ เสียงอะไรปุ๊บปับปุ๊บปับวะ อะไรมันจะฟาดหัวกูปะเนี่ย คนนี้หรือเปล่าจ๊ะ หน้าเหมือนเดิมเลยเนี่ย หน้าตาแกเครียดมากเลยนะ ใช่ไหมลูกไม่ใช่นะ <laughs> คนนี้หรือเปล่า ตัวโคตรใหญ่อะ หน้าเดิมๆเลยนะ หน้าดำมาเชียว ไม่ใช่เหรอลูก ไม่ใช่เดินต่อไป <laughs> เด็กน้อยวิ่งตามต้อยๆ ทีนี้ยังเก๊กเหมือนเดิมเลย แล้วคนนี้ล่ะ มาใกล้ๆสิ จริงๆเห็นขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะใครเป็นใครนะ เหมือนกับจะถามว่า ถาม เอ้า เฮ้ย หนู เดี๋ยว วิ่งหนีทำไมล่ะลูก หนีใครวะ เดี๋ยว น้อง เขาวิ่งหนีใครอะ รอพี่ด้วย พี่เห็นเด็กวิ่งมาแถวนี้ไหมครับ หนูเอ้ย ป้า ป้า ไม่ถามดีกว่า ฮะ เอ้า เอาเด็กอยู่นี่ อะไรวะ เฮ้ยอะไรบินอยู่ข้างนอกอะ นั่นน่ะ จักจั่น หรืออะไรวะ เฮ้ยหนู รอพี่ด้วย <laughs> กลัว เสียงอะไรอะ เสียงอะไรมันหอนๆแถวเนี้ย จักจั่นจิ้งหรีดหรืออะไรสักอย่าง ของไอ้อ้วนนั้นหรือเปล่าวะ ไอ้อ้วนมึงมาปล่อย <laughs> ไอ้อ้วนมึงมาปล่อยหรือเปล่า เฮ้ย เอ้า น้อง น้องร่วงลงมาเฉย What ฝันเหรอ ฝันเปล่า วันที่26 <laughs> โอเค วันที่26ผมมาต่อวันหลังแล้วกัน เจอเหตุการณ์แปลกๆเว้ยเฮ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ด่าได้แต่เยอะเด้อบาย